หลวงพ่อเดิมได้รับฉายาทางพระพุทธศาสนาว่าพุทธสโร เมื่อท่านอุปสมบทเสร็จก็เดินทางกลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดหนองโพ เพื่อเล่าเรียนตามพระวินัย ที่นี่หลวงพ่อมีข้อด้อยกว่าพระรูปอื่นตรงที่หลวงพ่อท่านไม่เคยได้รับการศึกษามาก่อนนั่นเอง เมื่อเป็นอย่างนี้ท่านต้องใช้ความเพียรพยายามแล้วก็ความอุตสาหะเป็นอย่างมากเพื่อจะ ศึกษาคัมภีร์พระวินัย และท่านก็สามารถทำได้กล่าวคือท่านสามารถท่องคัมภีร์พระวินัยจากหลวงตาชม เสร็จแล้วท่านก็ได้รับการถ่ายทอดวิชามาจนหมดในเวลาเพียงเจ็ดพรรษานับจากวันแรกที่บวชมา จากนั้นท่านก็ได้เป็นศิษย์ของอาจารย์พันชูพันธ์ซึ่งเป็นฆราวาส นับว่าการศึกษาครั้งนี้ทำให้ท่านแตกฉานในวิชาความรู้สูงขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง พออาจารย์พันสิ้นบุญหลวงพ่อมีแห่งวัดบ้านบนตำบลม่วงหักอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ ก็คือผู้ถ่ายทอดวิชาความรู้คนต่อมา ท่านก็เรียนจนหมดความรู้ที่หลวงพ่อมีจะถ่ายทอดให้ในเวลาเพียงสองพรรษา เมื่อหมดสิ้นความรู้ที่จะศึกษาต่อท่านก็โยกย้ายมาเรียนกับอาจารย์แย้ม อาจารย์แย้มเนี่ยเป็นฆราวาสอยู่ที่สะทะเล จากการที่หลวงพ่อสู้ภาคเพียรร่ำเรียนวิชากับอาจารย์คนโน้นทีคนนี้ที ไม่ใช่เพื่อหวังจะเป็นพระมหาปรริญญาแต่อย่างใด ท่านต้องการหาวิชาความรู้ท่านต้องการหา ความรู้มาประดับตัวเมื่อท่านเรียนจบได้ พระปริยัติสมบูรณ์แล้วหลวงพ่อก็เริ่มหันมาเรียนวิชาที่ถนัดนั่นก็คือการศึกษาวิปัสสนากรรมฐานและก็การปลุกเสกเครื่องรางของขลัง ดังนั้นท่านจึงดั้นด้นไปพบพระคู่สวดคือหลวงพ่อเทศแห่งวัดสะทะเล แล้วก็ยังมีหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองหลวงพ่อวัดเขาหนอ อำเภอชนแดนบรรพตวิสัยจังหวัดนครสวรรค์เป็นอาจารย์ถ่ายทอดวิชาให้ ส่วนอาจารย์ที่ ในบันทึกระบุไว้ว่าท่านเก่งกาจในวิชามีดหมอนักคือหลวงพ่อขำวัดเขาแก้ว วิชามีดหมอนี่เองหลวงพ่อเดิมได้รับถ่ายทอดมาหมดจนอาจจะกล่าวได้ว่ายากนักจะหาภิกษุใดมาเทียบ นับจากบวชมาพรรษาแรกหลวงพ่อก็หมั่นฝึกฝนหาวิชาความรู้จากอาจารย์หลายๆท่าน เป็นเวลาถึงสิบสองปีอันทำให้ท่านมีความรู้ในวิชาต่างๆเป็นพหูสูตร อีกทั้งท่านก็ยังเป็นร่มโพที่เคารพรักของชาวหนองโพทุกคน หลวงพ่อเดิมได้รับพระบรมราชโองการแต่งตั้งให้ท่านมีสมณศักดิ์เป็น พระครูนิวาสธรรมขันธ์ เจ้าวาดวัดหนองโพและเจ้าคณะอำเภอพยุหคีรีแต่ว่าเมื่อท่านได้ รับทราบแล้วท่านกลับวางเฉยไม่แสดงอาการยินดียินร้าย ราวๆกับไม่ใช่ตัวท่านกันนั้นแต่ว่าแท้จริงแล้วในจิตใจของท่านไม่มีความโลภความหลงและเพลิดเพลิน เมื่อถึงวันไปรับพัดยศท่านก็ไม่ไปลูกศิษย์ต้องไปรับแทน แล้วก็ทำการแห่มาจนกระทั่งถึงวัด แล้วได้พัดมาท่านก็เฉยอีกเอามาไว้ให้คนอื่นก็ชื่นชมยินดีซะมากกว่า ท่านมักจะให้คนอื่นเรียกท่านว่าท่านอธิการเดิมหรือหลวงพ่อเดิมอย่างเก่าอย่างนั้นเพราะท่านคือหลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพไม่ใช่ยศถาบรรดาศักดิ์ที่ถูกยกหรือว่าได้รับขึ้นมา หลวงพ่อมักจะใช้วิถีชีวิตที่เรียบง่ายเป็นสมถะ แม้แต่กุฏิที่พักอาศัยก็ไม่เหมือนใครคือท่านชอบอยู่ที่ศาลาเล็กๆหลังหนึ่ง ทั้งสี่ด้านของศาลาท่านใช้เสื่อรำแพนกันลม กันฝนท่านไม่เคยมีสมบัติอะไรที่มีค่า หรือถ้าเผอิญมีท่านก็จะแจกจ่ายให้เขาไปหมดนะ เหล่านี้ก็เพราะว่าท่านไม่ยึดติดกับวัตถุหรือความสบายที่ต้องดิ้นรนแสวงหามาเสริมแต่ง ท่านจะดำรงชีวิตอย่างง่ายดาย ไม่ ดิ้นรนให้เดือดร้อนหรือว่ายุ่งยากกับใครคนใดคนหนึ่ง